แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครื่องของจอรนคอยให้เหมาะสมกับต้นอะโวคาโดต้นไม้นี่ครับผมจัดวิธีการดูแลอยู่ในไม้ประเภทไม้ที่ออกผลอย่างต่อเนื่องคือออกทุกเดือนเลย15วันออกที10วันออกที20วันออกทียกตัวอย่างเช่นพวกมะพร้าวพวกปาล์มน้ำมันพวกอินทผลัมสลละละกกัมกาฟงกาแฟและต้นไม้อื่นที่มันมีวงรอบในการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทุกวันการดูแลไม้พวกนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกัน คือช่วงที่มันยังไม่ออกดอ,อกออกผลกับช่วงที่มันอยู่ในอายุที่ออกดอ,อกออกผลได้แล้วประเด็นที่เพื่อนๆจะถามกันมากเลยครับมันออกดอกทุกวันออกผลทุกวันแบบเนี้ยเราจําเป็นต้องเน้นบํารุงต้นหรือบํารุงดอกผลก่อนดีต้องทํายังไงดีอันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยซึ่งจริงๆปุ๋ยของจอรนคอยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับนั่นคือปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ําแล้วก็อาหารเสริมต้นไม้เช่นฮิวเช่นแอคมี่และจะมี2สูตรใหญ่ๆนะครับนั่นคือบํารุงต้นบํารุงไรบบารุงรากอีก สูตรหนึ่งคือบำรุงดอกบำรุงผลงั้นเรามาทําความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนําในเคสนี้นะฮะประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ดมันจะมีอยู่ทั้งหมด5สูตรด้วยกัน3สูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีอีก2สูตรคือปุ๋ยอินทรีย์เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับเพมันก็จะมีสูตร JC 633สูตรทองล้น835แล้วก็สูตรมูลขั้งคาหกาซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะ มันคุณภาพเดียวกันหมดเลย่าอาหารครบ14่าอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลยแต่มันต่างกันตรงที่ออปชั่นเสริมครับคุณสมบัติพิเศษยกตัวอย่างเช่นปุ๋ย JC 6 3ตัวนี้จะมีซิลิกานนาโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ยมันจะมีคุณสมบัติในการ ปรับสภาพดินซักดินครับฆ่าเชื้อโรคในดินลดความเป็นกรดเป็นด่างในดินปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางมันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนําไปใช้เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดินมัานเพื่อนเป็นยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนมีเชื้อโรคเชื้อราเยอะหรือเปล่าก็ใช้ตัวนี้เลยครับปุ๋ยเจส3โอสามในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินปรับระบบนิเวศก่อนครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมีดิน เป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับประเดิมเรื่องก่อนครตัวต่อมาคือทองล้นครับทองล้น835ลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทําให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสมแล้วก็ยังสามารถทําให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานสเสบียงมันก็จะเยอะต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนปุ๋ยมูลทั้ง้าร์าาอนสามพิทักษ์เกษตรกร หลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับ jc ซีม3ยังไงความต่างต่างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับ ปุ๋ยมูลข้างคาวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลค้างคาวสูงมากๆแล้วก็มีกรรมฐานสูงเหมาะสําหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับและอินทรีย์วัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสําหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วยก็แล้วแต่ว่เพื่อนจะเลือกตัวไหนนะฮะถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังใหมแล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลยผมแนะนําว่าเป็นปุ๋ยเจสิลมสารกว่เดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับปรับระบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อนแล้วรออต่อไปจะใช้้ทงลน ใช้โมงข้างคาวหรือจะใช้เจสิโอมสามต่อเนื่อง ก็แล้วแต่ครับส่วนอีก2สูตรที่เหลือครับมันคือปุ๋ยอินรีย์ปุ๋ยอินทรีย์จะมีอยู่2สูตรด้วยกันนั่นคือทองล้นสีเขียวกับ1อินรียดินตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์100%นะฮะไม่ใช่อินทรีย์เคมีไม่เหมือนกับปุ๋ยอินรียเคมี3สูตรแรกที่ผมบอกไปคําว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับเคมี K Me ที่อยู่ในปุ๋ยหองจอนคอยสกัดมาจากธรรมชาติ100%เนะฮะเพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้างแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคําว่าเคมี Me ก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยยอินนนนทรรีี์ก็็ได้้เเพาะตัวัวมป ออแกนิกแบบ100% 2ตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับสำหรับปุ๋ยน้ําฉีดพ่นให้ทางใบเพื่อน,อนๆอาจจะสงสัยว่าจําเป็นไหมจําเป็นครับยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับเพราะมันกินปุ๋ยเก่งมันจําเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลําต้นเอาไปเลี้ยงลูกเอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายการฉีดพ่นปุ๋ยน้ํามันคือการย่นย่อระย,ย,ยะทางครับถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยกว่ามันจะดูซึมกว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเข้าไปสู่ท่อน้ําเลี้ยงจนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ยมันอุปสรรค เะเพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้งใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับเหมือนกับส่งอาหารแบบ ดีลิเวอรี่ถึงบ้านเลยครับฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลยไม่ต้องรอการดูดซึมดใดใดทั้งสิ้นฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะช่วงเวลาที่ต้นไม้กําลังใช้อยู่เนี่ยช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเองทําให้ต้นไม้เห็นผลไวครับซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีอย่างที่ผมบอกไปครับเคมีนี้สกัดมาจากธรม100มมกรม สมของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับมันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ100%ยเปรไร้สารตกค้างครับมันก็จะมีอยู่สสูตรด้วยกันครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นก็คือปุ๋ยน้ํา301ครับสีเขียวซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารครับโดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกสีบำรุงโตครับเขียวทนเขียวนานถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับควรจะผสมใช้ควบคู่กับหิวก็จะดีมากเเลยตัววหิจะป็น โตาฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ําให้มันละเอียดมากขึ้นแล้วก็ช่วยเคลือบลําต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นป้องกันเชื้อโรคเชื้อราดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วยตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสําหรับต้นไม้มันก็จะมี2สูตรครับหิ้วหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็กเพราะมันจะเน้นทําให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งส่วนหิวสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็จะมีีตตััววเสริมอก นะครับนั่นคือแอคมีเป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราตัวฮิวเป็นตัวจับตัวแอคมี่เป็นตัวจัดการครับจัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณลำต้นและบริเวณใบถ้าเป็นบริเวณพื้นเนี่ยใช้เจสิลมสามแอคมี่เนี่ยใช้ไม่มากครับผสมฉีดพ่นเดือนละ1ครั้งก็พอยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ย อันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับวันเว้นวันวันเว้นวันครับประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหายและถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือพารวันพาั์วันเนี่ยมันคือกรดอะมิโน,โนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้ในพอเวลามันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้จะเป็นแป้งรอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ําตาลปรุงน้ําตาลให้กลายมาเป็นกรดอะม รอปรุงอาหารครับฉีดพ่นต้นไม้นําไปใช้ได้ทันทีเลยถือว่าเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสําหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ําที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อกสองครับและช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยก๊อก3นั่นเองจอนคอยมีปุ๋ยแบบ3ก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจํากัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยก๊อก2ปุ๋ยก๊อก3ก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ย ก๊อกแรกก็ได้ ันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพืเ่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตวไวก็ควรจะใช้พวบคู่กับ plus ด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่กลับกันครับเปลี่ยนจาก3-1 0เป็น F p l u ตัว F p l u คือธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนหิ้วใช้เหมือนเดิมแอดมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้นมีปุ๋ยกอก1กอก2กอก3ครบก็จะต้องเพิ่ม p l u ทอีกขวดนึงด้วยครับพาทูเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันนี้คือปุ๋ยของจอนคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวดเดียวกันได้เลยนะฮะใส่ยิโรมไปก่อนแล้วค่อยใส่ยอย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่ายาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่าใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆราอตัวหิวมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์ยังไงซึ่งม้ประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกาลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคือช่วงเก็บผลผลิตอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ต้นไไม้ขออองงเเพื่นน่่นยยูชววลาห างนี้แล้วกันผมจะเล่าวิธีการใช้ ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมแนะนําเรื่องของวิธีการใช้ปุ๋ยในเครื่องจอนคอยเท่านั้นส่วนเทคนิคอื่นๆวิธีการต่างๆตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปาราช์การเกษตรผมจะไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆ เก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดินเตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับในเรื่องของการเตรียมบินนะครับหลังจากที่เราขุดหลุมเพื่อจะมาร์กจุดแล้วว่าเราจะลงตรงไหนเนี่ยขุดหลุมเสร็จปุ๊บเราเอาปุ๋ยเม็ดเจซิวอมสครับ ลงไปเลยครับ2กกำมือผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันกับดินที่อยู่ในหลุมนั้นแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ15วันถึง30วันนะฮะเพื่อให้ปุ๋ยของเราเนี่ยปรับสภาพดินก่อนครับช่วงเวลานั้นเราอาจจะใช้ปุ๋ยเมด็ดเนี่ยไปหยอดในถุงเพาะชำก็ได้นะครับประมาณ2-3เม็ดต่อ1ถุง ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ15 30วันหลังจากนั้นเมื่อเราจะเอามาลงแล้วเราจะลองก้นหลุมผมแนะนําว่าควรจะลองก้นหลุมด้วยดินกเกษตรครับที่ไปซื้อตามร้านขายดินทั่วๆไปเอามาคลุกเขาเลยครับไม่ต้องไปใช้สารเคมีอะไรเอามาลองก้นหลุมไม่จําเป็นครับเราคลุกเขาตรงนั้นแหละฮะแล้วก็ลงต้นไม้ได้เลยพอลงต้นไม้เสร็จฝังกรอบเสร็จแล้วปุ๊บใช้ปุ๋ยเจี๊อมสานเนี่ยว่านลงไปอีก1กํามือแค่นี้ก็ปิดงานแล้วครับหลังจากนั้นเพื่อนๆอาจจะดูแลด้วยปุ๋ยน้ําก็ได้นะฮะส่วน หนึ่งเลยครับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก JC 3 0 1พัด1วันฮิวแล้วก็แอคมี่เดือนละ1ครั้งอาจจะฉีดพ่นสัก7วันครั้ง15วันครั้งหรือ30วันครั้งได้หมดครับส่วนปุ๋ยเม็ดครับตามตารางเลยฮะเพื่อนๆอาจจะวันเดือนละครั้งหรือ3เดือนครั้งหรือ6เดือนครั้งได้หมดครับจะใช้ปุ๋ยตัวไหนก็ได้แล้วสามารถที่จะใช้ได้ทุกช่วงเวลาของต้นไม้เลยครับต่างกันตรงที่อายุครับอายุที่แตกต่างกันไปปริมาณการใช้ก็จะแตกต่างกันพอมันถึงช่วงวัย ที่มันออกดอกออกผลแล้วมันจะออกอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคัทั้งเดือนเนี่ยมันออววววววไปเรื่อยผมแนะนาครับว่าปุ๋ยเม็ดเนี่ยใช้เหมือนเดิมเลยใส่เหมือนเดิมส่วนปุ๋ยน้ําต้องสลับสูตรกันฉีดครับรอบนี้ใช้สูตรบํารุงต้นบํารุงใบบํารุงรากอีกรอบหนึ่งใช้สูตรบํารุงดอกบํารุงผลสลับกันฉีดครับสลับกันฉีดแบบนี้เป็นต้นซึ่งต้นไม้ประเภทนี้นะครับเขาจะเน้นกินปุ๋ยทางรากมากกว่าแต่ปุ๋ยน้ําก็จําเป็นเช่นเดียวกันให้สลับกันฉีดแบบนี้ เพื่อบำรุงทั้งต้นและบำรุงทั้งดอกผลถ้าเกิดถึงช่วงฤดูการขาดคอขึ้นมาปุ๊บให้เราเน้นฉีดพ่นปุยน้ำสูตร1ครับ301พลัสวันหิว1แอคเี่เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่มีปัญหาว่าเฮ้ยมันไม่ออกดอกออกผลเลยทำยังไงดีลิดกิ่งลานใบครับกระตุ้นให้เขาออกใบใหม่ออกมามันจะส่งเสริมทําให้การออกดอกออกผลเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นกว่าเดิมในฤดูการต่อไปครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมตม,มากไปกว่านี้นะครับก็เข้ามาชมศึกษาข้อ ข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์บ u ล i n o n l i n e .org ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆและรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของจอนคอยผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับสรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอนคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเราก็สามารถใช้ปุ๋ยของจอนคอยได้เสมอครับไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้เพราะมันครบจบในสูตรเดียวอยู่แล้วมันมีท่านอาหารครบ14ธท่านอาหารครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ย เป,เปลี่ยนเปรียบเสมือนคนเราครับจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชราจะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทยจะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก็จําเป็นต้องกินอาหารให้ครบ5้าหมู่เหมือนกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับปุ๋ยวงจรคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรลวฮะไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตรเพราะเขามีไม่ครบ14ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับซึ่งเราจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็แล้วแต่เพื่อนครับชอบเจสีหง3าก็ใช้มูลขางข่าทอง้ผมก็จจะยยินดีนําาห่ สูตรครับคุณภาพเท่ากันหมดมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปแต่นั้นย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเ,เคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกผมแนะนําควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปุ๋ยเจสิวสามในการปรับโครงสร้างดินซะกอ่อนหลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับแล้วการบํารุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดี เติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวส่วนปุ๋ยน้ำก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับวเพื่มเจะน,นิ้นอะไรถ้าเน้นบํารุงต้นก็ใช้สูตรนี้ถ้าช่วงนี้อยากจะบํารุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัวมันเป็นการบํารุงต้นบํารุงรากก็ใช้สูตรสีเขียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับปุ๋ยน้ําเนี่ย สับแค่2อ,อย่างครับไม่3าม part part ส่วนก็เอฟพัทไม่พัทวันก็พัททูส่วนฮิวส่วนแอคมีใช้เหมือนเดิมเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอรนคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆแล้วครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ํายิ่งเราใส่บ่อยผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นตน้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเองสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอรนคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นแต่คนที่เคย มีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดีมันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ปุ๋ยของจอนคอยทําหน้าที่ในการทําให้ต้นไม้ของเพื่อน สมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้ยอย่างสูงสุดเมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้นแต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะปุ๋ยของจนคอยนี้จะช่วยทําให้ต้นไม้มีศักยภาพที่ มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับ 1, พันธุ์พืชของเพื่อนลมฟ้าอากาศระบบนิเวศและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของต้นไม้ให้เติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับทั้งหมดทั้งมวลท,ที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนๆเองและเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจนเพราะต้นไม้ ไม่เคยโกหกเราครับถ้าปุ๋ยดีเดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเราที่ดีมากขึ้นต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้วไม่ต้องเชื่อผมครับแต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ย มันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้วผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจรคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพและผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษพูดในประสบการณ์ที่แบบทั่วๆไปถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษเพิ่มเติมหรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ<ๆ>ก็ติดต่อผมได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้และผมมองว่าปุ๋ยของจอรคอยและตัวผมจะม มีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของพเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับสวัสดีครับ